ไอพี่อีกตัวหนึ่งพี่เอพี่ซันตบอ่ะโคโน่ไอสองตัวเลยพี่เอาเอาตัวนอกโคโน่ก่อนพี่วิ่งกันอ่ะสลิงสลิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สลิงพี่สลิงสลิงสลิง สลิงพี่สลิง สลิงนะพี่วิ่งอยู่น่ะ เดี๋ยวไปโดนเลย
ดาวมันมันมันอ่ะ โอ้โหคน
ยิงเลยพี่ยิงรัว
เหมือนมดเลยอ่ะหน้าหน้าวงอ่ะ
เอาเลย
ต้องเอาผ้าเช็ดตลอดเลย เช็ดหน้าจอเนี่ยมือมันมันไง กูจะยิงไอ้เหี้ยมันก็หัน
เอา
มันทำไมรู้
จบไปแล้ว เอ้ยพี่
มุมนี้โคตรได้เปรียบเลย คนก่อนไหม
เอาซะ
เก็บให้หมดแม่งนี่ ไอ้ดาวไหม
ไอ้สัส
ดาวดาว
ไม่ดาว ขึ้นป้อมไป
โอ้
เร็ว
โห
ทำได้ไหมผมนี้พี่อยู่สี่คน ตายหมดตีเลยเหลือประมาณสองตัวซ้ายมือหนึ่งตัว
ยิงขาได้ไหมอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่โดนหัว
ไม่โดนพี่ไม่โดน
อีกตัวนึงอีกตัวนึงหายหายตัวนึง
หมดแล้วอยู่ตรงนั้นแหละสามตัวอยู่ไอ้วอลสองตัวแล้วก็หินหนึ่ง
ฟังกินตัวหนึ่ง นางวิ่งแล้วพี่วิ่งแล้ว
เอ้ยมันไม่ล็อกอ่ะ เอ้ย
ดาวไหม
มีข่าวดีจะบอก
ยอมหรอก
กระสุนหมด
กระสุนหมดหมด
ตาย
ผมหาแล้ว
กระสุนหมด
ไอ้นั่นน่ะพี่สองศพ จะเป็น วี เอส ตายแล้ว เรือวอหมดเรือวอหมด
หมด
ไปพี่ชาร์จชาร์จ
หมด เลยหกนัด
วิ่งมายิงทีละตัว อ่าให้ให้เก็บทีละตัวเลย
เอ๊ะ
โอ้ยน่าเกิดที่บ่ายเลยซ้ายซ้ายซ้าย
มาตอนไหนวะ ผมมันไก่มากมันไก่มากเลยอะ
เป็นไปได้ เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อฮะ โอ้ไฮไลท์อันนี้ ไอ้สามคน
สองคิว
damage สองพันห้าห้าสิบ
พันเจ็ดสองคิวพันเจ็ด